ถอนเสียนี่เป็นนสร้อยปีอยู่นะ ขึ้นคานก่อนเลย คานแห้ง เอาถอนมาอิมัง
อิมัง
สัจจาวาจัง
สัจจวาจัง
ปัจจุทรามิ
ปัจจุทรามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถอน
ขอถอน
อธิษฐาน
อธิสถาน
คำสาบาน
คำสาบาน
คำปฏิญาณ
คำปฏิญาณ
ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ
ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ
อธิษฐานไว้
อธิสถานไว้
ด้วยความโกรธ
ด้วยความโกรธ
ความเกลียด
ความเกลียด
ความแค้น
ความแค้น
น้อยใจ
น้อยใจ
เสียใจ
เสียใจ
ประชด
ประชด
ไม่ขอพบ
ไม่ขอพบ
ไม่ขอเห็น
ไม่ขอเห็น
ไม่ขอเป็น
ไม่ขอเป็น
ไม่ขอมี
ไม่ขอมี
ขอถอน
ขอถอน
เป็นครั้งที่หนึ่ง
เป็นครั้งที่หนึ่ง
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
สัจจาวาจัง
สัจจวาจัง
ปัจจุทรามิ
ปัจจุทรามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถอน
ขอถอน
อธิษฐาน
อธิสถาน
คำสาบาน
คำสาบาน
คำปฏิญาณ
คำปฏิญาณ
ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ
ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ
อธิษฐานไว้
อธิสถานไว้
ด้วยการพยาบาท
ด้วยการพยาบาท
อาฆาตเคียดแค้น
อาฆาตเคียดแค้น
จองเวรล้างผลาญ
จองเวรล้างผลาญ
ทำลายผู้อื่น
ทำลายผู้อื่น
ขอถอน
ขอถอน
เป็นครั้งที่สอง
เป็นครั้งที่สอง
ตาติยัมปิ
ตติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
สัจจาวาจัง
สัจจวาจัง
ปัจจุทรามิ
ปัจจุทรามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถอน
ขอถอน
อธิษฐาน
อธิสถาน
คำสาบาน
คำสาบาน
คำปฏิญาณ
คำปฏิญาณ
ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ
ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ
อธิษฐานไว้
อธิสถานไว้
ทำลายตนเอง
ทำลายตนเอง
ทำลายผู้อื่น
ทำลายผู้อื่น
ทำลายบัณฑิตทั้งหลาย
ทำลายบัณฑิตทั้งหลาย
ทำลายผู้รู้ทั้งหลาย
ทำลายผู้รู้ทั้งหลาย
ทำลายครูบาอาจารย์
ทำลายครูบาอาจารย์
ทำลายผู้มีพระคุณ
ทำลายผู้มีพระคุณ
ขอถอน
ขอถอน
เป็นครั้งที่สาม
เป็นครั้งที่สาม
คนไหนสาบานไม่เข้าวัดมาให้ถอนวันนี้เลยและต่อไปเข้าได้ โกรธสมภารสาบานไม่เข้าวัดสมภารตายไม่เข้าวัดสมภารย้ายวัดไม่เข้าวัดสมภารสึกยังไม่เข้าวัดและไปสาบานวัดเสียด้วยผมไม่เข้าวัดนี่ตลอดชีวิตไม่เกี่ยวกันเราไม่พอใจใครคือไม่เข้าวัดกรรมการ สมภารพระเณรในวัด อุบาสกอุบาสิกาในวัดและโกรธไม่เข้าวัดแล้วสาบานวัดไปด้วยถอนเสียแล้วก็เข้าสมภารไม่ดี เราไม่เข้าวัดแต่พอสมภารออกจากวัดเราเข้าวัดสมภารกลับเรากลับบ้าน สมภารตายเราเข้าวัดสมภารย้ายเราเข้าวัดสมภารสึกเราเข้าวัดไม่ได้เกี่ยวกับวัดนี่แต่ทำไมโกรธคนใดไม่รู้วัดไม่เคยทำให้ใครโกรธเพราะมันพูดไม่เป็น กลองไม่ตีมันก็ไม่ดังระฆังไม่ตีมันก็ไม่ดังมันไม่ทำให้ใครเดือดร้อน แต่มาสาบานวัดใช่ด้วยเยอะเลยฉันถอนให้เยอะเอาที่ฐานใหม่อิมัง
อิมัง
สัจจาวาจัง
สัจจาวาจัง
อธิษฐามิ
อธิษฐามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิต
ขอตั้งจิต
อธิษฐาน
อธิษฐาน
ปฏิญาณตน
ปฏิญาณตน
ขอรับเอา
ขอรับเอา
สัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ
พ่อดีแม่ดี
พ่อดีแม่ดี
ลูกดีหลานดี
ลูกดีหลานดี
ญาติดี
ญาติดี
มิตรสหายดี
มิตรสหายดี
ผัวดีเมียดี
ผัวดีเมียดี
อยู่ทิศไหน
อยู่ทิศไหน
ประเทศใด
ประเทศใด
เชื้อชาติอันใด
เชื้อชาติอันใด
ผิวพรรณอันใด
ผิวพรรณอันใด
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
เป็นครั้งที่หนึ่ง
เป็นครั้งที่หนึ่ง
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
สัจจาวาจัง
สัจจาวาจัง
อธิษฐามิ
อธิษฐามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิต
ขอตั้งจิต
อธิษฐาน
อธิษฐาน
ปฏิญาณตน
ปฏิญาณตน
ขอรับเอา
ขอรับเอา
สัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ
เจ้านายดี
เจ้านายดี
ครูบาอาจารย์ดี
ครูบาอาจารย์ดี
คนรับใช้ดี
คนรับใช้ดี
เจ้านายดี
เจ้านายดี
ลูกน้องดี
ลูกน้องดี
อยู่ทิศไหน
อยู่ทิศไหน
ประเทศใด
ประเทศใด
เชื้อชาติอันใด
เชื้อชาติอันใด
ผิวพรรณอันใด
ผิวพรรณอันใด
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
เป็นครั้งที่สอง
เป็นครั้งที่สอง
ต ติยัมปิ
ตติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
สัจจวาจัง
สัจจวาจัง
อธิษฐามิ
อธิษฐามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิต
ขอตั้งจิต
อธิษฐาน
อธิษฐาน
ปฏิญาณตน
ปฏิญาณตน
ขอรับเอา
ขอรับเอา
สัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ
เกิดชาติหนึ่งภพใด
เกิดชาติหนึ่งภพใด
ขอให้ได้พบ
ขอให้ได้พบ
พระรัตนตรัย
พระรัตนตรัย
บัณฑิตทั้งหลาย
บัณฑิตทั้งหลาย
ผู้รู้ทั้งหลาย
ผู้รู้ทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีความศรัทธา
มีความศรัทธา
มีความเชื่อถือ
มีความเชื่อถือ
มีความเคารพ
มีความเคารพ
ต่อบัณฑิตทั้งหลาย
ต่อบัณฑิตทั้งหลาย
เมื่อข้าพ เจ้า
เมื่อข้าพเจ้า
ยังเวียนว่ายตายเกิด
ยังเวียนว่ายตายเกิด
ในวัฏสงสาร
ในวัฏสงสาร
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เข้าถึงสมบัติ
เข้าถึงสมบัติ
ทั้งสามประการ
ทั้งสามประการ
เมื่อเป็นมนุษย์
เมื่อเป็นมนุษย์
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีความบริสุทธิ์
มีความบริสุทธิ์
มีศีลมีธรรม
มีศีลมีธรรม
ประจำกายใจ
ประจำกายใจ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เข้าถึง
เข้าถึง
สวรรค์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
มีความเป็นทิพย์
มีความเป็นทิพย์
ด้วยอุปโภค
ด้วยอุปโภค
ด้วยบริโภค
ด้วยบริโภค
ข้าทาสบริวาร
ข้าทาสบริวาร
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ไม่คิดคดทรยศ
ไม่คิดคดทรยศ
ใส่ร้ายป้ายสี
ใส่ร้ายป้ายสี
สร้างความดี
สร้างความดี
สามัคคีต่อกัน
สามัคคีต่อกัน
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
นิพพานสมบัติ
นิพพานสมบัติ
ด้วยการดับทุกข์
ด้วยการดับทุกข์
ดับเครื่องเสียบแทง
ดับเครื่องเสียดแทง
ทุกเมื่อเทิน
ทุกเมื่อเทอญ
อธิษฐานใหม่แล้วหลวงพ่อสวดปณิธานให้ตั้งใจปณิธานสิ่งใดให้สำเร็จนะตั้งใจไว้นะบทนี้พระพุทธเจ้าที่โคตรรานี่แหละพระสำเร็จมาเยอะ ตาหลอดถึงสุปปสกปนามาทั้งนั้น พอหลวงพ่อสวดกันนะให้สำเร็จแต่อย่าเกินพอดีนะพรุ่งนี้แล้วพันล้านมามาไม่ทันนะ พอหลุดนี้ให้ก็มาจ่ายค่านี้ยังหมดโรคอะไรว่าไปเรื่อยๆที่มันเป็นไปได้นะหลวงพ่อบอกให้ ถ้าโยมมีห้าสิบฉันให้ห้าสิบร้อยหนึ่งมีเจ็ดสิบฉันให้สามสิบร้อยหนึ่ง คนไหนมีมาแล้วแปดสิบฉันให้สักยี่สิบก็ร้อยหนึ่ง บางคนจนมากกว่านั้นมีสี่สิบฉันให้หกสิบก็ร้อยเหมือนกันเนี่ย ฉันที่ฐานส่งให้ด้วยให้สำเร็จเร็วๆสวดให้หนึ่งบท ปานิทานาโตปทายา ตาทาตาตาตาสาบารมิโย ตาสาปะปารามิโย ตาสาปรมัตถาปรามิโย ปัญจมาปริจาเคติโส จริยา ปัจฉิมปะเวกภาวกันติงจาติงอาวินิกมนังปทานาจริยังโพธิบลังเก มาราวิราชังสัพพัญญุตัญญาณปาติเวทัง นวโลกุตระธรรมเม ติสัพเพ อภิเมพุทธาปนิวัจิตวา เวสาลิยา ติสุ วรณเรสุติยา มาราติงเบรตมโรนโต อายสมานันทเตโรยจิตังโอปทาเพตวา โก ติสัตตาสมาเส สุจักรวาเลตุเทวตา ยักษา นัมมณินันเวสาลิยปุเร โลกามนุสาตุภิกขา ชัมโพตันติวิธามยา คิปมังตาทาเพสิบริตังทปนามาเอ จบนิทานจบแล้วโยม ขอโชคดีทุกคนทุกคนอาจารย์ต้องไปนครวัฒโนไป เททอง